อย่กี่คนครับอยู่ทั้งหมด4คนค่ะมีคนแก่ใช้ไม่มีค่ะพ่อค่ะเป็นพืชด้วยใช่ไหะใช่ค่ะพ่อใช้เป็นพือะไเ่ใช้ใช้ เล็กน้อยมาดูแลกันพี่ๆพอ่เราวไจ่ยเราไม่ได้จ่าราเป็นตัวแทน ในความรู้ก็จะความสุขกันปนตรงไหนกันไปหญ่กกก่อนสี่ลูกการขุดนะคะเจอาขอบคุณด้วยลูกั้บันไดใช่ไหมจะลื่นไหมไม่่นไค่ะ ทหมืนทเหมือยกอรร่ลสี่พอเจติดหลวงพ่อและวใช่ของผมนครสวรรค์ผมมาจากนครสวรรค์เจตวรรอยู่ไว้ใกล้ค่าอ๋ออันนี้ของช่องแปะ ่น้ำม้วเับเลกเนของช่องแปนะครับมัมีน้ำเนี okay. ่ยไม่ม <becue> ีหรอไม่มีส่วนเก็บก่เป็นกำลังใชให้นะคะช่องแปดเพ่งผ่ากมาแจกนะค ครบอบคุณานสู่บ้านดีนะครบเป็นไปหุ่นเนาะเดี๋ยวก็ต้องสู่บ้านเนาะกับหรือสู่มอกคุมาหาได้บ้างครับานเดีบเดียวค่ะ บ้านจลบิงค่ะบ้านบ้านนี้เป็นที่ท่านข่าวนะดูข่าวช่องแปะนะครับรู้จักใครบ้างผมรู้จักคนเดียวมีดาหลีแชฉะจนบางค่อยรั่ะเหรอนักข่าวพิธีกรตอนเช้าๆอ่ะมันตลกเขาตลกเขาตลกช่องแปะก็ฝากให้เป็นตัวแทนนิดนึงดูข่าวช่องแปะดีกว่า ไม่ได้ดูสมเพ่อหน่อยเนาะช่องแปดเลขที่ยี่สิบเจ็ดเลขยี่สิบเจ็ดผมดูช่องแปดบ้างช่องเวิร์คอยบ้างช่องท็อปดูบ้างสับเรเหรอุกครับ